ไม่ใช่ให้มามองว่าเอาคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยเขาสำคัญนะเขาทำงานขับเคลื่อนสังคมมันไม่ใช่คนจนก็ขับเคลื่อนสังคมให้คนชนชั้นกรรมาชีพเขาก็ขับเคลื่อนสังคมในมุมของเขาในบทบาทและหน้าที่ของเขาอะค่ะ ถามว่าตอนเกษียณแล้วเรารู้สึกปลอดภัยไหมจากที่เมื่อก่อนนะตอนตอนที่ตัวเองบรรจุเป็นข้าราชการใหม่ๆตัวเองก็ยังรู้สึกว่ามันก็น่าจะดีเนาะเพราะข้าราชการมีทั้งเงินบำนาญและบำเหน็จให้เราเลือกแต่พอตอนนี้เราดูสภาพสังคมเราก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรัฐบาลเราจะมีความมั่นคงมากพอไหมที่จะจ่ายบำเหน็จบำนาญให้เราตลอดไป ซึ่งตรงนี้พอมองย้อนไปที่คนที่เขาไม่ใช่ข้าราชการเราก็จะยิ่งรู้สึกเป็นห่วงเขามากขึ้นเนาะขนาดเราที่เรามองว่าเรามีบำเหน็จมีบำนาญเรายังยังรู้สึกไม่มั่นคงเลยแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ได้มีบำเหน็จบำนาญเหมือนเรายิ่งเป็นคนชั้นรากหญ้าเนาะทำงานมา ห้าสิบหกสิบ ปีไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานต่อแล้วอะแล้วเงินที่รัฐจัดสรรให้เขาเนี่ยมันน้อยนิดอะค่ะเราไม่แน่ใจว่าต่อไปภายภาคหน้าเขาจะอยู่กันยังไง คิดว่ามันน่าจะมีผลดีกับเขานะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าสมมุติว่าปู่ย่าตายายมีเงินเดือนมีเงินบำนาญหรือว่าเงินเงินช่วยเหลือแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะในปริมาณที่มันมากพอที่เขาจะยังชีพได้พ่อแม่ของนักเรียนเราเนี่ยก็อาจจะได้ลดภาระภาระที่ต้องไปดูแลพ่อแม่ตัวเองในยามชราได้มีเวลาดูแลลูกมากขึ้นมันก็น่าจะเป็นผลดีทั้งต่อผู้สูงอายุเองต่อลูกและต่อหลานๆซึ่งเป็นเยาวชนนะคะ คนเป็นครูเองเนี่ยเรารู้ว่าจบไปเนี่ยเราจะมีบำนาญหรือเราจะมีบำเหน็จแต่ถามว่าเราใช้ชีวิตเพลิดเพลินไหมก็ไม่เพราะฉะนั้นคิดว่าการที่คนคนหนึ่งมีความหวังว่าเมื่อฉันเกษียณอายุแล้วฉันจะมีเงินสักก้อนหนึ่งจากรัฐมาช่วยเยียวยามันคงไม่ทำให้เขาประมาทมันคงไม่ทำให้เขาขี้เกียจเพียงแต่มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าถ้าวันนั้นฉันไม่เหลือรายได้แล้วหรือฉันไม่มีอะไรเลยฉันไม่อดตายมันน่าจะเป็นกำลังใจกันมากกว่า การที่คนไทยทุกคนควรมีบำนาญถ้วนหน้าก็คือณวันที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะเขาก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งของสังคมอ่ะทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วเพื่อพัฒนาสังคมเรามองว่าประเทศเราก้าวหน้าได้ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรามีสถาบันวิจัยที่ทันสมัยแต่ถามว่าสถาบันวิจัยเหล่านั้นน่ะนักวิจัยอ่ะสร้างเองได้ไหมก็ไม่ก็ต้องอาศัยชนชั้นรากหญ้าไปทำให้ ทุกๆคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วเมื่อถึงวันที่สังขารมันร่วงโรยเมื่อถึงวันที่เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอ่ะ ภาครัฐก็ควรจะเข้ามาดูแลเขาเพราะความก้าวหน้าทุกอย่างทุกองค์คาพยพของประเทศอ่ะมันอาศัยคนทุกคนค่าความเป็นคนมันเท่ากันนะคะ